โหแย่แล้วอ่ะโรงเรียนย่อส่วนเล็กลงโอ้โหมดตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะแล้วเราจะต้องทำยังไงดีอ่ะแฟนมะม่วงรอฉันหน่อยสิโอ้โหเพื่อนปาถาดใส่หน้าพวกเธอเลิกปาถาดใส่กันได้ไหมสักทีฉันขอร้องเถอะให้ฉันผ่านตรงนี้ไปแล้วช่วยพวกเธอหน่อยได้ไหมโอเค
มาเร็ว
โอ้ มะม่วงช่วยด้วยผ่านสักที
ตาดิผมไม่ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หลบหลีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หลบหลีก
<laughs> อ้าว ว่าไงจ้าเด็กน้อยพากันมาแล้วเหรอ <laughs> ก็ถ้างั้นก็มาเผชิญกับเจ้าหุ่นยนต์ของฉันหน่อย บอกเลยว่าพวก BITE น่ะ มันแย่กว่าหุ่นยนต์ของฉันซะอีกนะ <laughs> ไปแล้วนะ
อุ้ยมะม่วงนี่มันคือหุ่นยนต์อะไรหุ่นยนต์หมา
ยนต์หมาดอนไงคุณหุ่นยนต์หมาดอน
ไอ้ช่วยฉันด้วยฉันโดนหมาเล่นกัดตูดอ้าช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนฉันถึงจะช่วยพวกเธอได้ไปโอ้โหชลมุนวุ่นวาย
อุ้ยเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้ชลมุนวุ่นวายไปหมดเลยอ้ายอุ้ยอะไรอ่ะว้ายมะม่วงโอ้ยล้มมะม่วงเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ผมลื่นสีลื่นสี โอ้โห คอหัก
โอเคฉันผ่านมาได้แล้ว
โอ้โห
ตายแล้วอะไรเนี่ยดูสิตรงนี้คือ
เขาบอกว่าเขาได้วางกับดักไว้แล้ว
อยู่ดีๆใช่เมื่อกี้เขาวางกับดักไว้อึชอึชอึช
คุณโดดมาทางตรงเลยคุณเนี่ยทำเงี้ย
1 2 1 2อึช1 2 1 2 1 2อุ๊ยฉันเก่งจุง โอเค
อันนี้เป็นข้อ
ตรงนี้คือแบบว่ากับดักมันเจ้าด็อกเตอร์วางกับดักไว้เยอะเลยค่ะทุกคนโอเค ห้องน้ำ
เฮ้ยรู้ตัวไหมเยกี้ว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะด็อกเตอร์มันหนีไปได้แล้วนะ
โอเค ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้เป็นทางห้องน้ำที่จะสามารถผ่านไปห้องด็อกเตอร์ได้ และตรงนี้ก็มีหุ่นยนต์เยอะแยะเลย แล้วก็แถมยังไฟดับด้วย
เราพอจะมีไฟฉายอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้รับอนุญาตให้แจกฟรีนะต้องขอโทษด้วยนะ
เธอต้องรีบไปทางช่องระบายอากาศตรงนั้นนะ และรีบไปซะ
โอ้โหแม้แต่ขนาดห้องน้ำยังไม่เว้นเลยอะ
ถ้าคุณอยากมองเห็นทางคุณก็เติมโรบอกสิ
มะม่วงอุ๊ยโอเคมันมืดไปหมดเลยอุ๊ยระวังหมาระวังหมาอุ๊ยโอเคอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยตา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 ย
ตาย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 
โอเคฉันออกมาได้แล้วมะม่วงโอเคอุ๊ย อุ้ยมีตัวบินได้ด้วยมะม่วงระวังด้วยนะอุ๊ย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 
เฉียวหัว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฉียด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 ทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้เอ้ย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 มันมืดมากวิมะม่วงระวังนะมีมดตัวเริ่มเทิ่มเลยอะ
ไหนอะ
นี่ด้านหลังเพื่อนกำลังเชียร์มองไม่เห็นหรอกมันมืด
โอ้ย
<laughs> ไปเร็วรีบไปกันเถอะไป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 ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องน้ำได้แล้วหรือยังไม่ออกยังไม่ออกจากห้องน้ำแฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมะม่วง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 อุ้ยจุกคันเทพจุกคันเทพจุกคันเทพอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคออกมาจากห้องน้ำแล้วค่ะทุกคนอุ้ยโอ้ยอะไรอะ ท่อสนิมเต็มไปหมดเลยแฮะมะม่วงอะไรอะตู้เย็น นี่มันตู้เย็นบ้านนายหรือเปล่าอะอะไรเนี่ยทำอะไรกับตู้เย็นเนี่ยมะม่วงนายไปไหนแล้วโอเค
ลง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 
ตื้อๆเอาลงลง โอ้โหท่าลงน่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ย ระวังระวังตกระวังตก
อยู่ไหนอะมะม่วงฉันไหลลงมาตามท่อระบายน้ำแล้วอะรอฉันก่อนสิตอนนี้คือแบบว่าเสียงอ้าย มัน ทุกคนคะ คือแบบโอ้โหตู้เย็นมันชกลงมาอ้าว เกือบแล้วไหม่ล่ะไปมะม่วงเร็วๆเร็วๆเร็วๆไม่ได้แล้วนะเราต้องรีบออกไปให้ได้โอ้โห
คนนั้นตายแล้ว อุ้ย
อุ้ยมะม่วง โอ้ย ลงไปต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยมันจะทุบโอ้ยมันไม่ทุบแล้วไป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 เร็วเร็วเร็วนั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะระวังหน่อยนะ
ไป ไปแล้วไปแล้ว
กำปั้นใหญ่ๆ
<laughs> เดินตกเอ้า
มะม่วงโอ้ย
เดินชนก็ไม่ได้เหรอ
ต้องทำยังไงอ่ะคือแบบว่าเจ้าด็อกเตอร์แบบมันสร้างแบบสิ่งประหลาดไว้เยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนแม้กระทั่งหมาบินได้แม้กระทั่งหมาที่แบบว่าไล่กัดคนอันตรายไปหมด
อุ้ย มันเป็นหมาตรงไหนวะ
ไม่รู้อะรูปร่างมันเหมือนหมาแถมจะเป็นตู้เย็นยักษ์สุดมหาปลัยโอ้โห
ไอหมา
อุ้ยอุ้ยเลื่อนน้ำมัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหคือแบบมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงไหนอะไอ้เจ้าตู้เย็นตู้นี้เบอร์เกอร์เด้งดึงหนีดึงดึงโอเค
อุ้ย มากเลยอะยากยากยากตรงนี้ยากมาก
อุ้ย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 ถือว่ายากมากเลยค่ะทุกคนแบบนี้ ตรงนี้ฉันถึงท่อระบายน้ำแล้วนะมะม่วง ตรงนี้กำลังจะผ่านไส้เดือนเอ้ยตก
ผมวิ่งตามตูดคุณนี่
โอเคมะม่วงเดี๋ยวฉันจะปีนออกไปก่อนนะอึชไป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 
อุ้ย ผมอยู่ตรงเบอร์เกอร์แล้ว
เรากลับมาตัวใหญ่แล้วแล้วดูด้านหลังสิ
อุ้ย
คุณเห็นนั่นไหม ฉันอยากจะไปแบบดึงแขนเจ้าตู้เย็นนั้นมากเลยอะ
ตัวแค่นี้เองตู้เย็น
ใช่ไหมตัวแค่นี้เองอะโอเค เราต้องไปรีบรีบตัวเรา เราต้องรีบไปดูโรงเรียนของเราก่อน โอเค
ขยายใหญ่กลับคืนมาเท่าเดิม
โอ้ โอ้ my god
เอาละได้เวลาสาสาง ชำระหนี้กับด็อกเตอร์ หัวเขียวนี่สักที
โอ้ my god โรงเรียนใหญ่ขึ้นเร็วมากเหมือนตัดต่อเลยค่ะทุกคน นั่นมันเจ้าด็อกเตอร์ โอ้ไม่นะมะม่วง มันขยายส่วนตู้เย็นอะไม่งั้นทั้งเมืองพังแน่ๆเลยอะ
เอ๊ะเอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะอ้ายนั่นมันอะไรอ่ะ
อุ้ยตู้เย็นอันใหญ่มากเลยอะ
โอเคทุกคนเราต้องกอบกู้เมืองของเราไป
ไป
speed boost ไปเราต้องระวังเจ้าด็อกเตอร์นี่ให้ดีๆ
โอ้
อ้ยเพื่อนชนเด็กเต็มไปหมดเลยอะจะไปไหนเจ้าด็อกเตอร์กลับมาเดี๋ยวนี้ดีๆนะเอ้ย
โอ้ผมไล่ตามเขาทันแล้วคุณ
ฉันไล่ไม่ทันแล้วมะม่วงจัดการก่อนโอ้ย
อุ้ยยาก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 มากเลย
โอเคทางนี้ใช่ไหมปึ๊บหนึ่งพวกเธออย่าเพิ่งวิ่งกันสิโอ้โหจับจังหวะยากมากแม่
ไม่
โอเครถอึชโอเคกลับมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าด็อกเตอร์มานี่เดี๋ยวนี้โอ้ยเบอร์เกอร์เด้งดึงอ้ายโอ้ my god โอเคผ่านไปได้แบบงงมาก
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
งงมากเดี๋ยวฉันตามไปก่อนนะมะม่วงโอเคมาเจ้าด็อกเตอร์
โอ้
โดนหมัดทุบ
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วผ่านแล้ว
อุ้ย ตรงนี้ฉันติดตรงนี้มะม่วงโอเคฉันไปก่อนนะตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟแล้วค่ะทุกคนเอ๊ะทางไหนต่อ
ผมอยู่ subway อยู่ subway
มะม่วงนี่มาเร็วๆเดี๋ยวเจ้าด็อกเตอร์มันจะหนีไปก่อน
ไปแล้ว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 
มาเร็ว
วิ่งวน
ทางไหนทางไหนมะม่วงทางนี้เดี๋ยวทางนี้อึชโอเคโอ้
โอ้
ย
ยผ่านแล้วคุณ
อึช อึช
ผมผ่านแล้ว
รอฉันก่อนนะ
ผมทันแล้ว
ฉันกำลังไป
ชื่อของเขาคือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่ไงนี่ไง professor แวน
โอเค
บูเลลอะไรสักอย่าง professor นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย โอ้ยลื่นน้ำโอ้ยลื่นน้ำโอ้ยอะไรอะตายแล้วฉันจะตอบอะไรดี
เครื่องขยายส่วนโอเค
เครื่องขยายส่วนอ่ะ
ไม่รู้เอาชื่อตัวเองโอเค
เอาฉันตัวเองใช่ไปมะม่วงจัดการ เร็วๆต้องรีบตามไปได้โอ้โห ว้าว พุ่งไป เดี๋ยวฉันวิ่งเลยเขามาแล้ว <laughs> ตกน้ำแฮมเบอร์เกอร์ นี่แซนด์วิชโอ้โหแซนด์วิชใหญ่มากโอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งปาบอลสิโอเคเด้งดึง ไปไหนเจ้าด็อกเตอร์กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เร็วไปบางที
มันเร็วเกินไปอ่ะโอเคฉันตามทันแล้ว
นี่เธอเห็นดร.บูเลสครั้งสุดท้ายในนี้ใช่ไหมดูนั่นสิมันเขาจะทำอุปกรณ์ตกไว้นะ
เธอมีอุปกรณ์ย่อส่วนไหมอ่ะว้าวเธอทำดีมากเลยนะเยกี้ฉันขอให้แนะนำให้รู้จักนะนี่คืออุปกรณ์ของทางบริษัทเราและเราก็มีปืนย่อส่วนของเจ้าด็อกเตอร์นั้นแล้วด้วยเราก็เพียงแค่เอาอุปกรณ์ย่อส่วนนั้นใส่เข้าไปในเครื่องนี้แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่มีพลังงานนะเธอต้องรีบขึ้นไปด้านบนนะเพื่อที่จะไปหาพลังงานตรงนั้นเมื่อเธอเสียบปลั๊กได้แล้วเธอจะสามารถจัดการเจ้าตู้เย็นตรงนี้ได้บนไซต์ก่อสร้างอันตรายมากเลยโชคดีนะเยกี้
โอ้โหมะม่วงเราต้องขึ้นไปอีกอะเราใกล้ได้จัดการเจ้าตู้เย็นตู้นั้นได้แล้ว ดันมาอยู่ในโรงงานก่อสร้างอีกต่างหากฉันต้องกอบกู้โลกของฉันไว้ให้ได้
เลื่อยยนต์เลื่อยยนต์ เดวดาฮีโร่เคยดูเป็นเทนเปล่า
เพื่อขนมปังปิ้งเพื่อแฮมเบอร์เกอร์เพื่อเพื่อนๆของฉันโอเคโอ้โหดูนั่นสิคะทุกคนเจ้าตู้เย็นคือแบบว่ามันข้างมากเลยค่ะทุกคน
เออ
อุ้ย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 ยากไอ้อุ้ยโอ้โห คือยากมากทุกคนแบบนี้คือยากมาก
อุ๊ยเพลง Impact มากเลยนึกว่าจะเป็นด่านง่ายๆ
โอ้ยฉันถึงปลั๊กไฟแล้วโอเค
โอเคเอาล่ะเยกี้ตอนนี้อุปกรณ์ของพวกเราก็พร้อมแล้วเหลือแค่สับสวิตช์ขึ้นเธอก็จะสามารถจัดการเจ้าตู้เย็นตรงนั้นได้
โอเคละเยกี้จัดการเลย
โอเคมะม่วงกดสวิตช์เลย ย่อส่วนไปซะไอ้เจ้าตู้เย็นบ้านมะม่วง
ทำไมต้องตู้เย็นบ้านผมวะ
หน้าตามันเหมือนตู้เย็นบ้านนายมากเลยอ่ะนี่ แหลกสลายไปซะ
เรื่องมันเล็กกว่านี้
ไม่นะ อุปกรณ์ของฉันโธ่ ฉันฝากไว้ก่อนนะเจ้าเยกี้
อู้พวกเธอเก่งมากเลยจัดการเจ้าปีศาจตู้เย็นนั้นได้
ขอบคุณนะที่ช่วยพวกเราไว้เดี๋ยวก่อนทำไมอ๋อโดนขัง โอ้โห โอเคทุกคนดูสิตอนนี้นะคะไอกับนายมะม่วงก็จัดการเจ้าปีศาจตู้เย็นแล้วก็ด็อกเตอร์ตัวนี้ได้แล้วนะคะทุกคนโอ้โหอยากจะบอกว่าเจ้าด็อกเตอร์ตัวนี้คือแบบว่าทำให้โรงเรียนของเราวุ่นวายไม่ใช่แค่โรงเรียนค่ะทุกคนทั้งเมืองเลยอะวุ่นวายไปหมดเลยค่ะทุกคนแต่ในที่สุดไอกับนายมะม่วงก็จัดการได้นะคะทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเนาะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการตะลุยในโลกตัวจิ๋วของไอกับนายมะม่วงนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าครั้งนี้น่ะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและยากมากเลยค่ะทุกคนไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบที่แบบว่ายากขนาดนี้จริงๆนะทุกคนขนาดเล่นในคอมคือยังยากเลยอะเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอกับนายมะม่วงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บายบาย
เป็นไงล่ะเจ้าด็อกเตอร์สมน้ำหน้าแกไหมล่ะ